ก็สวัสดีค่ะนักศึกษา พบกันในการ test ย่อยครั้งที่ 2 นะคะสำหรับวิชาการโฆษณาและการส่งเสริมการขายนะคะ อาจารย์ประภาวรินทร์นักธรรมาเองค่ะ อันนี้ก็เป็นครั้งที่ 2 แล้ว เราจะ test เรื่องอะไรเราลองมาดูกันเลยนะคะ test ย่อยครั้งที่ 2 นะคะ ในรายวิชาการโฆษณาและการส่งเสริมการขาย ก็จะเป็นในเรื่องของสื่อโฆษณา และการสร้างสรรค์งานโฆษณา สื่อโฆษณาจะมีรูปแบบยังไง ข้อสอบจะเป็น choice ทั้งหมดนะคะ ใน Google Form ให้นักศึกษาทำใน Google Form เลย กดเลือกข้อกัน มีทั้งหมด 20 ข้อเท่านั้นนะคะ ให้นักศึกษาลองดู แล้วก็เลือกคำตอบที่ถูกต้องที่สุดเพียงข้อเดียวเท่านั้น ดูในหนังสือ 2 บทนะคะ เรื่องการโฆษณา เรื่องสื่อการโฆษณา และเรื่องการสร้างสรรค์งานโฆษณาในบทที่ 3 และบทที่ 4 เท่านั้นค่ะ เป็นการ test ย่อยครั้งที่ 2 นี้ หวังว่าคงจะทำข้อสอบกันได้นะคะสำหรับวันนี้เอาไว้แค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ